How long does it take to make?
อืมใช้เวลานานเท่าไหร่คะในการทำ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
Oh, yeah.
Half an hour, all right.
Well, that wasn't the answer we um heard at first.
No.
Yeah, he said it was like ten to fifteen minutes.
Depends how good you are. Maybe if you're good enough, สิบนาทีนะ
Yeah, maybe.
อ๋อฉันให้ฉัน สอนอะไร
Yeah.
<coughs> You can see the expert doing it.
หมายถึงว่า ทั้งหมดใช่ไหมทั้งหมดอ่ะสามสิบนาที
สามสิบนาที
Oh.
ถ้าทั้งหมดแต่ถ้าเราทำแค่ขั้นตอน
It's Lana. She's not even Thai, but she is ลูกครึ่งพูดไทยชัดมาก เกิดที่นี่
Oh, okay. You're talking about me. เกิดที่ประเทศไทย And I lived here for ten years, so obviously I'm gonna I have to speak Thai, right?
She has to speak Thai. She's local now, learning how to make a พวงมาลัยเลยเลย
น่าจะรู้ครึ่งไหม
ไม่ใช่ลูกครึ่ง เรียก
ลูกครึ่งค่ะ แม่เป็นคนจีน พ่อเป็น Sudan อืมเกิดที่ประเทศไทย โตที่บราซิล Yeah.
โอ
<laughs> อู้ เสียงอยู่
้ <laughs> Echo throughout the temple.
<laughs> I know.
<laughs>
My sister's so obsessed with them. นี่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 เอาอะไรดีคะอืม Here here you go, Beston.
All right, let's have a look.
Everything, anything. My treat. Wait, let me รับบัตรเครดิตใช่ไหมคะ Alhamdulillah. Thank God.
Finally.
<laughs> อ่า โรสต็อกบกิน่ากินมากเลย ปกติ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเซตนะคะ
Get ready for that.
ค่ะ แล้วก็น้ำ อู้ should we have soju?
เครื่องดื่มจะอยู่ด้าน
อร่อยนะ
Yeah, I'll get. Give me um. Are you gonna get soda? Yuzu, yuzu ครับ Yuzu เลมอนครับ
ยูซุเหรอ Then I'll have the lemon soda. เอาคนละอันนี้ อย่างละ ค่ะ
อย่างละหนึ่งนะ
Yeah.
โอเค แค่นี้ ก่อน
Hope you have, haven't hope you haven't ordered too much.
เอาอาหารสักครู่นะ
Ordering in Thai from a Korean good chicken.
<laughs>
Who?
สมศักดิ์จิตรา um he's been, or I don't know if it's a he or she, but like they yeah they have been watching us for so long.
Who's that? She's been watching us the whole time. Hello สมศักดิ์ สวัสดี ครับ มาจากไหน ครับ คน ไทยชอบ คน
And then คนไทยโชคร้ายที่มีตระกูลปรสิต โอ้ yeah <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ Be sure to follow her. Her handle's in the description at that Lana.
Oh, thank you.
I did put it in there, I'm pretty sure.
ทานให้อร่อยนะครับ ขอบคุณมากค่ะ คุยได้นะคะ If you guys have any questions, like, just drop it down the live chat.
That's it. Make sure you um, ask us question. มาจากไหนครับ มาที่ไหนครับ ดู
We'll be replying to you while we're waiting for the food. จะพยายามตอบกลับนะคะ ในระหว่างที่รอ อาหารอยู่ โอ้ thank you.
ครับ ถ้า อาจจะมี F C คนลาวเบิ่ง ก็ ดู
นี่นี่นี่ให้จานเหล็กๆแบบนี้เหมือนเป็นร้านอาหารเกาหลีแท้เลย ขอบคุณค่ะ อันนี้เมนูฝากด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณ
ครับ
I am มาจากที่ไหนครับ Do you wanna go first? <laughs>
No, not really. You can go first. Oh, change
เป็นลูกครึ่งจีน Sudan เกิดที่ประเทศ Thai แล้วก็โตที่บราซิลค่ะ แล้วก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่ประเทศ Thai ไม่ใช่สิ มา holiday ประเทศ Thai เรียนที่อังกฤษ แล้วก็มาประเทศ Thai and Basten here, let me
First time being live.
yeah เป็น คนที่ไหนคั รับ
อ๋อสวัสดีคร บเป็นคนออสเตรเลียนครับ
Australian.
Hi. There's my mom. My mom is watching. I know she's watching. Hi, Mom.
<laughs> รู้ต้องใส่แว่น
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเจอที่ Clubhouse ตอน ช่วงโควิด
Clubhouse. That's right.
แล้วบังเอิญอยู่ประเทศ Thai พอดี and then he ก็อยู่ประเทศ sorry พูด Thai ชัดจังขอบคุณค่ะ แหมอยู่มาสิบปี พูดไม่ชัดก็อายเขาสิคะ
โอ้โห นี่นะไม่เคยเห็นนะคนลูกครึ่งแขกนี่พูด Thai ชัดมาก
ใช่ ไม่ลูกครึ่งที่นี่เยอะนะ พูด Thai ชัด
Wow.
ติดตามได้นะคะที่เอ่อ that Lana เดี๋ยวจะแปะ in description นะคะ
In the description. ถ้าไม่มีช่อง YouTube link.
เมือง Thai เป็นยังไงบ้างช่วงหน้าร้อนแบบนี้ My new favorite word is ร้อนตับแตก <laughs> ร้อน มาก ค่ะ Yeah ยังไงประเทศ Thai ร้อนหรือหนาวก็สวยเหมือนเดิมค่ะ คนก็น่ารักเหมือนเดิม ไม่ เปลี่ยนไป อากาศไม่ทำให้คนเปลี่ยน แล้วก็ไม่ทำให้ประเทศเปลี่ยน
ร้อนตับแตกอ๋อ okay, they were learning something new now. ใช่ใช่ You guys another comment? Right.
สงกรานต์สนุกไหมที่ไหนสนุกสุดอืมสนุกมากค่ะ แต่ว่า ข้าวสาร Road yeah เพิ่งได้ไป แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบสะอาดสะอาดหน่อย I would say maybe สยาม right คน สยามมัน
ข้าวสาร ข้าวข้าวสารโรด And สีลมเนี่ยสยามสยามมันวัยรุ่นเยอะ
วัยรุ่นเยอะ
ถ้าจะเปิด replay, you can watch it.
Rice.
Why do we speak Thai so I don't know.
Why do both of you speak Thai? Oh, okay. Should we just like เกิดที่ Thai ค่ะ
อันนี้เป็นคนเด็ก Bangkokian, a true Bangkokian.
Bangkokian? We say B K K kids.
Or B K kids.
I don't know, maybe <laughs> Bangkok kids.
Mm. I'm assuming that's the same.
อยู่ประเทศ Thai มาสิบปีค่ะ แล้วตอนนี้เพิ่งกลับมา Thai มาเยี่ยมครอบครัว แล้วก็มา สงกราน ต์ คิดถึงแม่ มาก มาเซอร์ไพรส์ actually.
คิด มามาคิดถึงคิดถึงแม่คิดถึงพ่อ Did you really? Did you surprise?
I I did.
Really? They didn't know you were coming.
I filmed ถ่ายถ่าย reaction them ด้วย My mom literally cried.
No way. See, that should be a YouTube video.
My mom was like มาได้ไงอะมาได้ไงอะ And I was like, oh. And my siblings, my younger sister, she was like, I knew it, you were coming.
Like, you know what I
มีครอบครัวคน Thai ใช่ไหม ไม่มีค่ะ ครอบครัวฝั่งแม่เป็นคนจีน คุณพ่อเป็นคน Sudan ค่ะ <laughs> Yeah.
That's even amazing. Like I thought, yeah, there you go.
วันนี้ไปร้อยพวงมาลัยมาค่ะ อันนี้ว่าจะฝากไปให้คุณแม่ เป็นพวงมาลัยผ้าเช็ดหน้า Right?
Oh, that's such a good daughter, right?
Oh, thank you.
แม่ ที่รักที่สุดใช้เป็นลูกกบ Languages can you speak?
Um, I speak Thai, English, Mandarin, Arabic, and a bit of Portuguese.
ใช่แฟนเป็นคนโปรตุเกสใช่ไหมโอ้
โตที่บราซิลค่ะ
โอ้ที่บราซิล as well คุณพ่อเป็นคนบราซิลใช่ไหม อ๋อคุณพ่อเป็นคน Sudan
คุณพ่อเป็นคน Sudan Yeah, but I โตที่บราซิล I grew up in Brazil.
She grew up in Brazil. ใช่ ใช่
Yeah. เกิดที่ Thai ไปโตที่บราซิล
How many passports do you have?
<laughs> มีพามีพาสปอร์ตสามอัน <laughs> พา สปอร์ตจีนไม่ใช้เพราะว่าไม่จ่าย tax <laughs> Nice.
<laughs> You have three passports. Wow.
อันนี้ I I really miss tteokbokki because I was in the U K for two years and I've been craving for Korean food. Finally.
Surely they do have Korean food there, but it's very hard to come by.
They they do, but
Like, it's not as like takeaway-ish like this here. Like,
ออกจาก comfort zone, so you ก็ต้อง you know เรียนรู้ด้วยตัวเอง It's like ไม่ไม่มีใครสอนเลยจริงๆ you ต้องเหมือนโดนบังบังคับธรรมชาติแล้วก็ทำเองด้วยตัวเอง
ใช่
Enjoy your dinner. Thank you. Have you have you had dinner yet?
Wow, this is amazing.
We can eat together.
We eat together. Thank you.
We can eat together. Let me let us know.
G G man. Oh,
Is there no Thai food in U K? There is, but it tastes so fake and not original. I don't know how. I worked in a Thai restaurant for as a part-time job for like two <laughs> weeks just because I was craving for Thai food. But then it's not original. ไม่เหมือนที่ประเทศ Thai อ่ะ
ซึ่งอะไรอาหาร
ต็อกบกกิเหนียวเหนียวมากนุ่มกรุบกรุบ
This is really nice. Eh? Oh my god, I'm in love with it.
Mm, so original.
This is so good.
I think that's a good thing about Thailand.
โอ้ร้อนมาก Hot, hot.
You can you can have like original Thai food here, original Korean food, Japanese, Italian.
ฮ้อนไหลแล้วครับ
You can have all like the national food here and it still tastes authentic.
Authentic. Just like this. กินข้าวปลาเผ็ดมาอย่างนี้ครับเผ็ดกับฮ้อน What what cuisine was that?
ทำไมอร่อยขนาดนี้อ่ะ
Mm, that's so nice. Even this. What's this called again? เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ตอกบกกิไม่ใช่อาหาร Thai แต่ ว่าอาหารเกาหลีโอ้มันคือมาแสบแท้น้อง
ต็อกบกกิค่ะ Yes. เผ็ดหรือร้อนไหม อันนี้เผ็ดไหม
เผ็ดบ่เผ็ดครับบ่เผ็ด เผ็ด เผ็ดเผ็ดพอดีเผ็ดเกาหลี
Go ahead. อืม
ถ้าผมพูด ภาษาเกาหลีโอ้ โห Mukbang reaction Mark Wings the two.
อื ม 어머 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 ต้องต้องพูดแบบเกาหลี 어머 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 진짜 음 맛있어요.
<laughs> What does that mean? 맛있어요. There you go. You can speak Korean as well.
맛있어요. 맛있어요. I don't know.
That looks so good. Thank you, Travel Troll.
맛있다. <laughs>
It does. It tastes good too. Like, I've never seen this anywhere else, but This is where we at.
And steamed fish ปลาปลา นึ่ง with Thai seafood น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ เอออร่อยมาก Oh my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินแบบนั้น My mom is gonna หาให้
Um, คนคุณเอ เอซ ว้าว อร่อยมากโอ้ I wonder where he's from, ASAP, right? Sri Lanka is entertainment everywhere, guys. Yeah, Lana dancing and eating. Mukbang and some dancing.
I'm sorry you คิดว่าเสียมารยาทไหม Am I because like I'm singing and eating <laughs> but but we're also like entertaining you guys you know อยู่บ้านไม่ทำแบบนี้นะคะ ปกติกินข้าวไม่ร้องเพลงค่ะ But because you live กับ you guys ฮีบอกร้องไม่ได้ แม่ตีนะ <laughs>
No, not at all. We're on YouTube Live. Yeah, we're entertaining you guys. Eating chicken for you guys. That's fine. I bet you, I bet you they're watching right now as well. Just like,
แม่ชินแล้วค่ะ แม่แบบ เหนื่อยแล้ว ไม่อยากพูดกับลูกแล้ว พูดอะไรไปลูกก็ไม่ฟัง ลูกไม่สอนลูกลูกก็ไม่จำ Bottle of bottle of water but he was like
<laughs> are you British? A A B A P?
no he was trying to <laughs>
Or just having a poke at you. Bottle of water.
Water.
Stop. Give us your best um, English accent, Lana.
No, I can't.
Now that he's um mentioned it, he wants to hear you speak English. Give us a bottle of water.
Bottle of water. A bottle of water. No, I can't. I can't. I better not try. Sorry. It's embarrassing.
Bottle of water. Have you picked up any like accents from different regions of England, London?
I do naturally.
Can you tell like Cock, the Cockney accent?
No. Yeah, I can I can tell like if they're from Liverpool and stuff like that.
Yeah.
But like I caught myself speaking sometimes like when pronouncing things and like in a sentence, if I'm speaking with like British people and if they have a certain accent, I just pick their accent and naturally copy what they say. You know what I mean?
Right. Yeah.
Oh yeah. Wait.
Her handle is in the description at that Lana.
<laughs>
Follow me too if you want.
Thank you. But like yeah, that's my Instagram.
See if I can, see if you can invite me. That um three languages here. And best part of it is she's not even Thai. That one poor Thai chat speaks fluent Thai. See, this is what my channel is all about, guys. I want to expose more of us people that, you know, are very bilingual. And then
Yeah, it's that Lana. I'm that Lana everywhere. It's like T H T T H A T L A N N A.
not embarrassing at all. You can influence them. And they see you do it, and they want to be doing it too.
Yeah.
<laughs> Her son is like, oh,
อ๋อ ขอบคุณค่ะอันนี้อะไรอะคะเทียนหอม Oh my god, they give us free candles as well.
uh, save the earth from Google.
Oh, and also another coupon.
thirty pounds, she goes. Hasana's like, no way. What?
It's ten pounds. ten pounds for all of this, plus these free things. Oh my God.
Yeah, Hasana can't believe it.
The best.
She just can't believe it. Like, she's looking, she's like, exactly.
Thailand is the best. My brother replied to my story. He's like, why are you acting like a tourist now? <laughs> And I'm like, bro, I haven't been here for like two years.
After two years, yes.
After two, and not just that, but like, but like because, yeah, but also because I was so away from these small little things.
It makes sense. <laughs> Things can change, right, really quick.
Like I took it for granted when I was here, you know? I didn't know how good and beautiful Thailand was.
Right, right.
Yeah.
พี่ครับเอาเท่าไหร่ไปข้าวสาร ครับ สองร้อยโอ้ร้อยหนึ่งได้ไหมครับ
ข้าวสาร สองร้อยครับ เอาร้อยยี่สิบแล้วกันครับ
ร้อยยี่สิบโอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวนะรอครับ Well, I see that guy tried to get me at two hundred baht. Only once. one hundred and twenty baht. one hundred and twenty baht to Khao San Road with a tuk-tuk. What do you reckon?
No.
Still expensive, according to Lana.
Mm-mm.
Yep, there you go. At, at first, he goes two hundred
Scam. Did you ask him in Thai or in English?
Thai.
Okay.
I said one hundred in Thai, and he goes, nah, one twenty. How much would you normally pay? sixty?
sixty baht, forty baht to Khao San Road, which is just right here. We could just walk. It like ten minutes walk.
Yeah, we could just walk, exactly. Yeah, that guy, he, <laughs> he asked me to go, and he goes, no, not okay.
No, not okay.
See, even he knows.
Thank you.
Well, there you go. For all the viewers, do not pay a hundred and twenty baht for a tuk-tuk ride to Khao San. So we're like literally like three kilometers away. Oh, look at all the food here.
หนอนเยาวราช
<laughs> ใช่ใช่ขอบคุณครับ G G man. <laughs> He said cheapest way แต่ว่ารถติดนะครับ รถติดหลายครับ เดินไปก็ได้นะครับ แล้วก็เรียกเอาวินร้านนวดครับ
อยากกินขนมหวาน ใครรู้ไหมคะว่าแถวเยาวราชต้องกินอะไร อะไรอร่อย ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ Please recommend us um like a good dessert shop in Yaowarat.
Yeah, what's
It's longan juice, but like with different colors.
wow. It's fifty baht. Is that like
YouTube live อยู่ค่ะ
ติดตามช่องได้ครับนะฮะ Like scale.
Damn, look at that restaurant.
อ๋ออยากกินอยู่ ครับแต่ ว่าอีก มาก อ๋อ For the beginner ใช่ใช่ For the beginner.
นี่ไงบัวลอยนมสด Most of the shops that you see here, um, most of the time they're here for like a really long period of time already, like probably over fifty years, you know.
อืม Wow.
ว้าว packed คนเยอะนะวันนี้นะ น่าจะคิดว่าคนจีน คนต่างชาติ คนฝรั่ง โอ้เยอะมาก มามากินอาหารซีฟู้ดเยอะมาก
They're like, I really want to take us to that Chinatown sign thing, you know?
Yeah, let's go. Here, here it is. It's all here. We're here in Yaowarat Road.
เยาวราชเยาวราชทุกครั้งเลย <laughs>
See how I can never say properly.
Yeah.
Yaowarat Road. Here we go. Chinatown. The thirty-six euros or what? I promise to bring you back here, guys. I will do another vlog video about it. Watch out the road, Lana.
Thank you.
Watch out the.
All right, I'll just have to cross to that seven eleven and she's there.
All right.
All right, bye.
Say bye to YouTube Live, everyone.
See you. Thank you.
Bye. Thank you for being tonight.
Yeah, right. It was it was nice seeing every one of you.
It was so much fun. Bye, Hasana.
Good night. Bye, Hosanna. Oh, she's only watching because of me.
She says traffic is crazy.
It is crazy.
Well, she's actually going to join the traffic now.
I'll I'll actually have to like go that way.
Careful.
All right.
Yeah, yeah. Be careful.